15-20 เมษายน 2561 ครั้งแรกในประเทศไทย กับการเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมสมัชชา สหพันธ์กีฬานานาชาติ หรือ SportAccord 2018 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์ การประชุมครั้งนี้มีผู้แทนจากองค์กรกีฬา รวมถึงภาคเอกชน และผู้เกี่ยวข้องในวงการกีฬาจากทั่วโลกมากกว่า 1,500 คน เดินทางมาร่วมประชุม หารือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมกีฬา และความเคลื่อนไหวในวงการกีฬาโลก และในโอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับและหารือกับมิสเตอร์โทมัสบาร์กประธานกรรมการโอลิมปิกระหว่างประเทศใน 4 เรื่อง ที่ประเทศไทยต้องการจากคณะกรรมการโอลิมปิกระหว่างประเทศ ได้แก่ 1. การได้รับความเชื่อมั่นในศักยภาพด้านการบริหารจัดการทางกีฬาของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมด้านกีฬาของโลก 2. การผลักดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางด้านกีฬาในระดับเอเชีย และระดับนานาชาติ 3. การผลักดันให้กีฬามวยไทยได้รับการบรรจุในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 33 ปี 2024 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส 4. การสนับสนุนให้ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 5 ในปี 2026 นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการ ณบริเวณชั้น 22 ของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แอทเซ็นทรัลเวิลด์แบ่งเป็นองค์กรของไทยจำนวน 16 บูธและองค์กรของต่างชาติจำนวน 69 บูธรวมผู้ร่วมแสดงนิทรรศการทั้งหมดจำนวน 85 บูธ รัฐบาลไทยนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะเจ้าภาพร่วมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญ มิสเตอร์แพทริก บาวแมน ประธาน SportAccord และประธาน GAFS มิสเตอร์โทมัสบาร์กประธาน IOC ชีคอามัด อัลฟาฮัด อัลซาบา ประธาน ANOC มิสเตอร์สเตฟาน ฟ็อกซ์ ประธาน AIMS และรองประธาน GAFS และคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการโอลิมปิกสากล และในระหว่างวันที่ 17-19 เมษายน ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ยังมีกิจกรรมกีฬา รวมถึงการสาธิตกีฬาที่จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงศักยภาพของวงการกีฬาไทยกับงาน Sport Festival 2018 19 เมษายน 2561 พิธีปิดการประชุมสมัชชาสหพันธ์กีฬานานาชาติ SportAccord 2018 จัดขึ้นอย่างอบอุ่น กับบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพและรอยยิ้ม ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของวงการกีฬาไทย ในฐานะกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนวงการกีฬาโลก และก้าวสู่การเป็น sport hub ที่สำคัญของภูมิภาคนี้